สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Fluke Caspy Bookaholic และในวันนี้นะคะ ก็มาถึงวิดีโอ wrap up ของแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งในเดือนมีนาคมนะคะฟุกได้อ่านหนังสือไปทั้งหมด 5 เล่มค่ะ ซึ่งใน 5 เล่มนี้นะคะ ก็มีทั้งหนังสือที่เป็นหนังสือแปลไทยนะคะ 2 เล่มและหนังสือภาษาอังกฤษอีก 3 เล่มค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะฟุกขอเริ่มต้นด้วยเล่มที่หนาที่สุดก่อนค่ะ อยู่ที่ 624 หน้า ซึ่งเรื่องนั้นนะคะก็คือ The Conjuring of Light เป็นเล่มที่ 3 และเล่มสุดท้ายในซีรีส์ Shades of Magic นะคะ โดย V.E. Schwab เพื่อไม่ให้เป็นการ spoil เนี่ยฟุกจะขอพูดถึงสั้นๆสำหรับพล็อตของเรื่องนี้นะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเล่มแรก เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกนะคะที่เหมือนกับมีอยู่หลายมิติ ซึ่งในหลาย ๆ มิตินี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงกันของแต่ละมิตินี้ นั่นก็คือลอนดอนค่ะ ซึ่งในแต่ละลอนดอนเองเนี่ยก็จะมีการแบ่งสีนะคะ ซึ่งเรียกว่า White London Red London Black London แล้วก็ Grey London สำหรับสีลอนดอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ลอนดอนหนึ่งที่ถูกปิดตายไปก็คือ Black London นะคะ ส่วนลอนดอนอีก 3 ที่เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปสำหรับ Red London เนี่ยเป็นลอนดอนที่ตัวเอกของเรานะคะใช้ชีวิตอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยชื่อว่าเคล เป็น master หรือว่าเจ้าชายเคลนะคะ เป็นลูกบุญธรรมของพระราชากับพระราชินี Grey London เนี่ยจะเป็นโลกธรรมดาเหมือนกับโลกของเรานะคะ ลอนดอนสุดท้ายเนี่ยคือ White London นะคะ เป็นลอนดอนที่โหยหาพลังวิเศษ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็ผูกเชื่อมโยงกันกับตัวของเคลนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้เดินทางระหว่างมิติ เป็นเหมือนทูตให้กับพระราชาและพระราชินีและผู้ปกครองในลอนดอนอื่นๆ มีแค่เคลเท่านั้นเนี่ยแหละใน Red London ที่จะสามารถเดินทางผ่านแต่ละมิติได้ เนื่องจากว่าผู้ที่จะเดินทางได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ใช้เวทมนต์ผ่านเลือดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่เคลแล้วที่ Red London ของเคลเนี่ยก็มีงานอดิเรกอย่างหนึ่งในการสะสมนะคะสิ่งของจากลอนดอนอื่นๆ หรือโลกอื่นๆสำหรับสิ่งนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ว่าด้วยความที่เคลเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีเนาะ มีอยู่วันหนึ่งก็มีคนฝากเอาของไปส่งในอีกลอนดอนหนึ่งให้หน่อยสิ เพราะว่าเธอเนี่ยมีญาติอยู่ที่นั่น แต่ว่าสิ่งที่เขารับมาเนี่ยดันเป็นก้อนหินที่มีพลังเวทมนต์อยู่นะคะ แล้วก็มีจิตใจเป็นของตัวเอง การที่เขามีก้อนหินเนี่ยติดตัวอยู่เนี่ยก็ทำให้มีคนมาตามล่าเขานะคะนั่นก็คือเรื่องย่อแบบสั้นๆ ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับเล่มที่ 3 เนี่ยก็ยังวนๆอยู่กับตัวละครหลักที่โผล่มาในทั้งเล่ม 1 และเล่ม 2 นะคะ ก็คือเคลไลล่าแล้วก็ไรส์ฮอลแลนด์นะคะ เล่มสุดท้ายเนี่ยก็จะเน้นไปอยู่ที่การต่อสู้แล้วก็การพยายามรักษาดินแดนของตัวเองนะคะ เป็นการที่ทุกคนเนี่ยจะต้องร่วมจับมือกันเพื่อจะปราบ last boss นั่นเอง ในเล่มนี้ยังมีตัวละครที่ฟุกยังรู้สึกว่าติดรำคาญอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เห็นถึง development ที่มาจากเล่มก่อนหน้าเลย บางคนก็คือร้ายแบบจนไม่น่าเห็นใจร้ายจนแบบไม่น่าจะมาเป็นตัวละครหลักในความรู้สึกของเรา ระหว่างที่อ่านไปจะรู้สึกว่าพล็อตมันดีนะ แต่ว่า การบรรยายการเล่าเรื่องมันค่อยๆเนิบนาบจนเรารู้สึกไม่ค่อยอยากจะติดตามสักเท่าไหร่แต่ยกเว้นอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของตัวละครที่ชื่อว่าฮอลแลนด์เขาเนี่ยเป็นผู้ใช้เวทมนต์จากเลือดเหมือนกับเคลเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆสำหรับฟุกเป็นตัวละครที่ถ้าเราได้รู้ถึง background ของเขาแล้วมันจะต้องทำให้เรื่องเนี่ยมีสีสันมีความลึกมากยิ่งขึ้นซึ่งในเล่มนี้เนี่ยก็ได้ไปทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้มากขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันยังคงน่าติดตามต่อไปจนถึงตอนจบเพราะเราอยากรู้ว่าตอนสุดท้ายของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรมีความรู้สึกคล้ายๆกับตอนที่เราอ่านเรื่องอื่นๆของชวอบตรงที่โลกที่เขาสร้างมันไม่ได้เกิดขึ้นจากขาวและดำเนาะแต่ในหลายๆเรื่องเองก็พยายามที่จะสื่อว่าโลกใบนี้เนี่ยมันมีทั้งสีเทาด้วยนะมันไม่ได้มีแค่สองสีเท่านั้นทำให้คนเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็ปะปนกันไปทั้งดีและเลวกึ่งๆเป็นทั้งดีและเลวสำหรับเล่มนี้เนี่ยฟุกก็ให้ไป3ดาวจาก5ดาวนะคะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะผิดหวังเพราะว่าตอนเริ่มเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสตรองเลยนะแต่พอตอนจบเล่มนี้ปุ๊บมันจู่ก็เหมือนตัดไปตัดมาแล้วก็อ้าวจบแล้วหรออย่างงงๆแต่ก็โอเคจบแล้วแล้วทุกคนก็เหมือนกับว่าแยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองนะคะจริงๆแล้วเล่มนี้ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปน้อยกว่า3ดาวด้วยซ้ำแต่ว่าเราให้คะแนนเท่านี้เพราะว่าบทของฮอลแลนด์ในเล่มนี้นะคะก็เลยเอาไปเท่านี้ก็ได้เล่มถัดมานะคะเป็นนิยายสืบสวนค่ะนั่นก็คือ The Murder of Roger Ackroyd ของ Agatha Christie ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมของโรเจอร์แอครอยก็ตามชื่อเรื่องเลยนั่นแหละแต่มีการเล่าผ่านมุมมองของคุณหมอคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ตัวของโรเจอร์แอครอยก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งที่คล้ายๆกับเรื่องอื่นๆที่พอเปิดตัวมาว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็เล็งได้เลยว่าคนนี้เนี่ยแหละจะต้องกลายเป็นผู้เสียหายนะคะเรื่องราวผ่านคุณหมอคนนี้นะคะที่ตอนแรกเปิดมาเนี่ยคุณนายคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาเนี่ยเป็นคู่หมั้นของคุณแอครอยคนนี้ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตเพราะถูกพิษใครๆก็ต้องคิดแล้วแหละว่าเธอจะต้องไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่ๆเลยชีวิตที่กำลังไปด้วยดีและกำลังจะได้แต่งงานกับโรเจอร์แอครอยเนี่ยมันรออยู่ข้างหน้าแล้วโรเจอร์แอครอยเองเนี่ยเขาก็คิดนะคะว่าคู่หมั้นของเขาเนี่ยจะต้องไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่ๆก็เลยได้มานั่งคุยกับคุณหมอซึ่งก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่เขาสนิทสนมด้วยละกันคืนวันนั้นเนี่ยโรเจอร์แอครอยก็ได้เล่าให้คุณหมอฟังว่าเขาเนี่ยได้คุยกับคู่หมั้นนะตอนขอแต่งงานว่าเธอเนี่ยมีคนมาข่มขู่แต่ไม่ยอมบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นใครแต่เธอเนี่ยก็สัญญานะคะว่าก่อนแต่งงานเนี่ยเธอจะมาบอกให้ฟังว่าคนที่มาข่มขู่เอาเงินจากเธอเนี่ยคือใครกันและระหว่างที่หมอกับแอคครอยกำลังคุยกันอยู่ก็มีจดหมายจากคุณนายคนเนี้ยส่งมาซึ่งในนั้นน่ะก็เขียนว่าคนร้ายที่มาข่มขู่เธอเนี่ยเป็นใครแต่ก่อนที่จะได้รู้ความจริงก่อนที่จะเอา ชื่อของคนร้ายเนี่ยมาบอกหมอ แอครอยก็ถูกฆาตกรรมในคืนนั้นนะคะ ทุกคนที่เจอเหตุการณ์เนี้ยเข้าเนี่ยก็เลยคิดไปว่าคนที่ฆาตกรรมแอครอยจะต้องเป็นลูกชายบุญธรรมที่มาจากภรรยาเก่าของเขาแน่ๆเลย หลานสาวของแอครอยเนี่ยก็เลยได้ไปหาคุณหมอนะคะ แล้วก็บอกว่าช่วยไปหานักสืบด้วยกันหน่อยเพื่อที่จะสืบว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใครเพราะเธอไม่เชื่อหรอกว่าลูกชายบุญธรรมเนี่ยจะเป็นคนฆ่าพ่อบุญธรรมของเขา ก็เลยได้เดินทางไปหานักสืบคนหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งนักสืบคนนั้นก็คือแอกูโปโรนั่นเองค่ะ โปโรที่ตั้งใจว่าจะปลดเกษียณตัวเองมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ โดยที่ปิดชื่อเป็นความลับเนี่ย ก็เลยจะต้องเข้ามาพัวพันกับคดีนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นตอนที่ได้อ่านนิยายสืบสวนนะคะ คุณหมอเองเนี่ยก็เหมือนจะตามประกบอยู่กับปัวโรนะคะ ในการไปตามสืบคดีคดีนี้ ไปตามหาว่าลูกชายบุญธรรมเนี่ยเป็นคนร้ายจริงไหมแล้วเขาหายตัวไปไหน หรือว่าคนร้ายเนี่ยจะเป็นคนอื่นกันแน่นะ แล้วเหตุจูงใจคืออะไร เราได้เห็นบทฉลาดของปัวโรในเล่มนี้อีกแล้วคล้ายๆกับเล่มก่อนหน้า ความสนุกความน่าติดตามเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ในตอนจบเองเนี่ยนักอ่านคนอื่นๆก็บอกว่าหักมุมนะสำหรับเราเนี่ยไม่ได้มองว่ามันหักมุม เยอะขนาดตอนที่เราอ่านเรื่อง And Then There Were None เป็นเรื่องแรกเลยแหละที่เราเดาถูกว่าคนร้ายคือใคร
Finally!
ถึงแม้ว่าช่วงระหว่างทางอาจจะมีความแบบสงสัยในตัวเองเหมือนกันว่าเราอาจจะเดาผิดก็ได้ เพราะว่าคำให้การของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีจริงบ้างแล้วก็โกหกบ้างเพื่อที่จะป้องกันผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่บอกเลยว่าสนุกมาก คือเราพูดคำว่าสนุกหลายรอบเนาะซึ่งมันก็มันจริง เล่มนี้เราก็ให้ไป4ดาวจาก5ดาวค่ะ ถัดมาที่เล่มภาษาอังกฤษเล่มสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง The Song of Achilles ของ Madeline Miller นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าชื่อเรื่องมาขนาดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของอะคิลิสนั่นเองค่ะ แต่ความแตกต่างนะคะก็คือเรื่องราวเนี้ยไม่ได้เล่าผ่านมุมมองของอะคิลิส แต่เป็นการเล่าผ่านมุมมองของพาโทคลอสตอนเริ่มต้นเรื่องเนี่ยพาโทคลัสก็เล่าว่าเขาอ่ะเป็นเจ้าชายคนหนึ่ง แต่ด้วยความที่พาโทคลัสเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถอะไรก็เลยถูกบรรดาลูกๆของชนชั้นสูงเนี่ยมารังแกนะคะจนในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็พลั้งมือไปฆ่าเด็กคนหนึ่งเข้า ก็เลยถูกเนรเทศให้ไปอยู่ในเมืองของอาคิลิส ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอาคิลิสยังคงเป็นเจ้าชายอยู่ ส่วนพ่อของเขาเนี่ยก็ปกครองเมืองเมืองนั้นนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่จริงๆก็เล็กกว่าเมืองที่พาโทคัสเคยอาศัยอยู่ พาโทคัสในตอนแรกก็ทำตัวแปลกแยกจากคนอื่น แต่ไปไปมาๆเนี่ยด้วยความที่อาคิลิสเป็นคนที่น่าดึงดูดมากเลยเนอะเขาก็เป็นคนที่ friendly กับทุกๆคนเนี่ยเขาก็เลือกพาโทคัสให้มาเป็นคนสนิทผู้ติดตามของเขานะคะ ตัวของอาคิลิสเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนะ เป็นลูกครึ่งเหมือนเทพแล้วก็ เป็นลูกครึ่งมนุษย์แม่ของอะคิลิสเนี่ยก็รู้คำทำนายเกี่ยวกับอนาคตของลูกนะคืออะคิลิสเนี่ยเป็นคนที่ถูกทำนายว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากๆและถ้าเขาเข้าไปร่วมสงครามเขาก็จะได้ชื่อเสียงและเกียรติยศแต่เขาจะอายุสั้นกับอีกทางหนึ่งก็คือเขาอยู่อายุยืนมากเลยแต่เขาจะไร้เกียรติยศอย่างที่เขาควรจะเป็นโตขึ้นเนี่ยด้วยความทะเยอทะยานนะอะคิลิสสุดท้ายเนี่ยก็เข้าร่วมสงครามซึ่งเป็นสงครามที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือสงครามกรุงทรอยนั่นเองค่ะเรื่องเล่าก็ประมาณนั้น จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากๆเลยตอนที่อ่านจบก็คือรู้สึกต้องมาตั้งสติพักหนึ่งอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราชอบแต่เราก็เสียใจนะที่อ่านเรื่องนี้ไม่ได้เสียใจที่ไม่น่าอ่านเลยแต่ว่าเป็นความรู้สึกหลังการอ่านละกันว่าเรายังมีความรู้สึกเสียใจให้กับตัวละครในเรื่องนี้อยู่นักเขียนเขียนดีมากคือมันพูดถึงความสัมพันธ์ที่เหมือนเกิดมาจากมิตรภาพแล้วก็กลายเป็นความรักได้เห็นคนที่เป็นคนจริงๆมีความโลภมีความทะเยอทะยานหรือบางคนก็มีความเอื้อเฟื้อมีความรู้สึกเห็นใจเพื่อนมนุษย์คือเป็นตัวละครที่มีหลายมิติกันมากๆเลยอะเราก็รู้สึกว่าเรื่องค่อนข้างดำเนินไวน่าติดตามเล่าผ่านมุมมองของพาโทคลัสได้อย่างไม่น่าเบื่อเลยแล้วพอมาถึงตอนจบปุ๊บเหมือนมันเฉลยเนอะว่าทำไมพาโทคลัสถึงเล่าเรื่องเนี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบเหมือนโดนตีเข้ากลางใจมากๆใช่เป็นเรื่องที่ดีมากอย่าเอาเรื่องนี้ไปเทียบกับเรื่องเซอร์ซีเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้คือแบบขั้นกว่าจริงๆแบบดีมากอะสมจริงๆที่เป็น best seller นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่ติดตามหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับตำนานกรีกมาก็อ่านได้นะเพราะว่าฟุกเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องราวของอาคิลิสมาก่อนมารู้ตอนที่เริ่มอ่านเรื่องนี้แล้วยังรู้สึกว่าเราเข้าถึงตัวละครได้และเข้าถึงเนื้อเรื่องได้อินมากทุกคน5ดาวอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะดีมากจริงๆมาถึง2เล่มสุดท้ายของเดือนนี้กันแล้วนะคะซึ่งนั่นน่ะเป็นนิยายจีนแปลเป็นภาษาไทยค่ะของสำนักพิมพ์แจ่มใสซึ่งเรื่องนั้นก็คือชาตินี้ไม่ขอเป็นอนุของฉางกัวลั่วเยี่ยค่ะเราจะพูดแบบรวบยอดเรื่องย่อสำหรับ2เล่มไปเลยละกันนะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายแล้วก็ย้อนเวลาเข้าไปอยู่ในร่างของเด็กผู้หญิงที่เป็นลูกบุญธรรมของพ่อค้าคนหนึ่งนะคะก็รับมาเลี้ยงเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆแต่ว่าเธอเนี่ยตั้งใจที่จะเลี้ยงนางเอกเนี่ยเพื่อโตขึ้นมาไปเป็นอนุของพวกขุนนางรวยๆตำแหน่งสูงๆนะคะพอจนกระทั่งวันหนึ่งที่สามีที่เป็นพ่อค้าเนี่ยตายไป เธอก็เลยไปอาศัยอยู่ในบ้านที่เป็นแบบตระกูลใหญ่ ซึ่งน้องสาวของเธอเนี่ยแต่งเป็นสะใภ้เข้าบ้านนั้นไปนางเอกที่อยู่ในวัยแค่ประมาณ 13 ขวบเนี่ยก็เลยได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตระกูลนี้นะคะ โดยที่รู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้ว ก็วางแผนเพื่อที่จะหนีพ้นชะตากรรมนั้น คนที่มีอำนาจที่สุดในบ้านนะคะ ก็คือคุณชายใหญ่เนี่ยก็เหมือนที่จะสนใจในตัวเธอขึ้นมา ซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกหนี และนั่นก็คือเรื่องย่อสำหรับเล่มนี้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้อ่านนิยายจีนมาสักพักนึงแล้วอะเรื่องย่อของเล่มนี้มันค่อนข้างที่จะดึงดูดเราเนอะเราอยากรู้ว่านางเอกเนี่ยจะหนีพ้นชะตากรรมตรงนั้นมาได้ยังไงสำหรับเล่มแรกก็มีการพูดถึงอาหารนะคะหรือเป็นขนมในเนื้อเรื่องที่พระเอกเอามาให้นางเอก ซึ่งเราว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าสนใจ อีกเรื่องนึงที่เราชอบสำหรับเล่มแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าเราชอบความสัมพันธ์ของ ลูกพี่ลูกน้องของนางเอกนะ บรรดาน้องสาวที่เข้ามาสนิทสนม เป็นความรู้สึกเป็นความสัมพันธ์ที่หาได้ยากสำหรับนิยายจีน แนวย้อนเวลาตระกูลใหญ่เรื่องอื่นที่มักจะมีพี่สาวน้องสาวที่ตีกันเนาะมันก็น่ารักตรงนั้นสำหรับเล่มแรกเนี่ยไม่ได้มีอะไรบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราก็สนุกก็เลยให้ไป4ดาวจาก5ดาวนะคะพอถึงเล่มที่2เหมือนกราฟมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พรึบลงมาแบบเกิดอะไรขึ้นจากตอนแรกที่บรรยายมาชีวิตแบบ happy ตอนนี้ในเล่มที่2เริ่มจะเข้าสู่ช่วงทุกข์ระทมของนางเอกที่เหมือนจะเห็นอนาคตเข้ามาใกล้ขึ้นอย่างรำไรนะคะชะตากรรมที่ไม่รู้จะหลีกหนีพ้นหรือเปล่าแต่นั้นยังไม่ใช่จุดที่ทำให้กราฟลงดิ่งนะคะแต่มันเกิดขึ้นเพราะในเล่มนี้เนี่ยเหมือนพระเอกเขาก็รู้ใจตัวเองนะแล้วก็เริ่มพยายามเข้าหานางเอกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เริ่มเผยตัวตนในด้านที่น่ากลัวออกมาเอาจริงๆถ้าเป็นนิยายจีนปุ๊บอะเราก็มีความคาดหวังนะว่าพระเอกจะต้องเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็ไม่ได้ลงอารมณ์โกรธกับคนในครอบครัวประมาณนั้นและอีกเรื่องนึงที่ทำให้เราหักคะแนนเนี่ยคือเหมือนเพิ่งมานึกได้ในเล่มนี้นางเอกเนี่ยอายุ13เหมือนที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเขาอายุห่างกับพระเอกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ11ปี เอาไปว่าประมาณ10ปีแล้วกันซึ่งพอบวกเข้าไปปุ๊บเนี่ยแปลว่าพระเอกของเราเนี่ยจะอายุประมาณ 23-24 ปีแล้วแล้วมาสนใจนางเอกที่อายุ13อยู่
Hello, darkness, my old friend.
ตอนแรกที่ไม่เอะใจเนี่ยเป็นเพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่จิตใจจริงๆอะอายุน่าจะสัก30แล้วละมั้งแต่ย้อนเวลาเข้ามาในร่างเด็กก็ยิ่งบวกอายุทบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เป็นผู้ใหญ่คนนึงเนาะแต่ด้วยร่างกายที่ยังเป็นเด็กอยู่อะแล้วพระเอกที่ถ้าอยู่ในยุคปัจจุบันก็คือคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนาะแล้วก็มาสนใจผู้เยาว์มันทำให้เรารู้สึกแบบ
Hello, darkness, my old friend.
คือตอนที่อ่านก็มีความตีกับตัวเองเล็กๆว่า
เฮ้ย มันก็ได้อยู่ป้าเพราะว่านี่นะ setting มันคือจีนโบราณนะ ซึ่งคนโบราณนะเขาไม่ได้สนใจอายุหรอก
แต่ศีลธรรมในใจเราก็บอกว่า
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ป้าเพราะว่าเด็กเองอะเอาอะไรไปดึงดูด ไม่ได้
ที่ตีไปตีมานะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยหักคะแนนเรื่องนี้ไปนะคะ อยู่ที่2ดาวจาก5ดาว น่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าหน้าปกของเล่มนี้สวยมาก และน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าหลังจากที่ห่างหายจากการอ่านนิยายจีนไปนานแล้วกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็เลยค่อนข้างมีความคาดหวังที่สูงเนาะ อันนี้ก็คือหนังสือทั้งหมดที่ฟุกอ่านจบในเดือนมีนาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ยังคงติดตามรับชมติดตามรีวิวหนังสือต่างๆของฟุกนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่กับ wrap up ของเดือนเมษายนค่ะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย